สวัสดีค่ะครูบุตรนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญค่ะ ตอนนี้อายุก็ใกล้ 63 แล้วนะครูบุตรอยากมาเล่าว่าครูบุตรนะประทับใจ Essential Oil ของ doTERRA มากๆนะคะครูบุตรได้จากอเมริกามา 10 ตัวครูบุตรก็ใช้ค่อยๆใช้นะแล้วก็ประทับใจทุกตัวนะคะ แล้ววันนี้จะมาพูดถึงอะไรฮะตัวนี้ค่ะ ตัวอะไร Copaiba นะก็เป็นหนึ่งใน10ที่ครูบุตรได้มาบอกได้เลยประทับใจมากๆ เพราะว่าเราไปอ่านเรื่องราว story ของมันนะกว่าจะได้ตัวนี้มาให้เราใช้เป็น oil เนี่ยบอกได้เลยว่าเขาต้องไปเก็บในป่าลึกเนาะชาวบ้านไปเก็บในป่าลึก มันเป็นยางไม้เนาะมันเป็นยางไม้ที่ขึ้นต้นไม้เนี่ยมันขึ้นในน้ำแล้วก็ต้นสูงมากเลยนะแล้วมันก็จะพอมันเขาเรียกนะมันมียางไม้ออกมาแล้วมันก็มาเกาะเป็นข้างนอกแข็งๆมันเป็นเขาเรียกเหมือนเป็นเรซินนะคะแล้วคิดดูกันdoTERRAเนี่ยเอามาสกัดให้เราเป็น oil เนี่ยโดยสกัดจากไอน้ำแล้วต้องใช้นวัตกรรมที่สูงมากๆ ที่จะให้มันบริสุทธิ์นะก็ได้รับรองรับจากสถาบันที่มีอะไรนะชื่อเสียงตรงนี้เลยเป็นที่รองรับรู้กันก็คือ CPTG เป็นการเขาเรียกเป็นสถาบันที่รองรับคนที่ทำนะคะ oil ตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าพอขุดเขาเข้ามาในไทยเนาะเขาก็จดลิขสิทธิ์เป็นเครื่องสำอางเนาะครูบุตรก็เอามา blend กับอะไรฮะลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามาสุดยอดมากๆเนาะแล้วก็บอกเลยว่าทั้งสองตัวเนี้ยมันเขาใช้ในการปลอบประโลมผิวได้ด้วยดูแลผิวหน้านะแล้วก็เกี่ยวกับทางด้านนะคะอารมณ์เราได้ด้วยนะให้เราเกิดความคลายเครียดอะไรต่างๆนะครูบุตรก็เอามา blend รวมกับอะไรฮะน้ำมัน coconut oil ของเราบอกว่าสุดยอดมากๆนะครูบุตรก็เอามา blend รวมกันก็ใส่ในขวดนี้นะคะแล้วครูบุตรก็เอาอะไรฮะมาหยดใส่หน้าแล้วก็ค่อยๆคึงนวดหน้าไปเหมือนเป็นการนวดหน้าครูบุตรใช้มา2วันนะบอกเลยว่าหน้ามันฟูขึ้นนะไอ้ร่องที่มันลึกๆมันก็ตื้นขึ้นมานะคะจะบอกว่าโอ้โหมันดีซะเลยก็ไม่ใช่เพราะว่าเราอายุขนาดนี้แล้วมันช่วยดูแลผิวหน้าเราให้เขาเรียกมีความเรียบขึ้นแล้วก็หน้ามันเขาเรียกอะไรหน้ามันมีน้ำมีนวลมากขึ้นครูบุตรก็ใช้พอทำนี้เสร็จเรียบร้อยครูบุตรก็ใช้แป้งพับอัดตบๆมันก็มันปิดรอยอะไรด้วยนะแบบคือเรียกว่าพอผิวหน้าเราดีเนี่ยเราก็ใช้ทาแป้งติดเนาะที่ครูเคยพูดว่าหน้าเรามันหยาบทาแป้งไม่ติดตอนที่ครูไปเที่ยวมาแต่ตอนนี้ครูก็ทาแป้งติดนะแบบแล้วก็ประทับใจมากๆบอกเลยนะถ้าเราประทับใจแล้วเราส่งต่อนะก็สามารถสร้างรายได้ด้วยนะคะใครที่ฟังครูบุตรเล่านะอย่าเพิ่งเชื่อนะอย่าเพิ่งเชื่อรีบจัดหามาเลยนะคะจัดหามาแล้วมาลองใช้ดูแล้วคุณจะหลงรัก oil ถ้าคุณหลงรัก oil เมื่อไหร่แล้วคุณส่งต่อคุณก็จะมีรายได้มาด้วยนะ เข้ามาคุยกันค่ะว่าจะสร้างรายได้ได้แบบไหนนะคะบอกเลยว่าประทับใจมากๆครูบุตรประทับใจจริงๆนะเพราะบอกเลยมันเป็นทางลัดของครูบุตรอายุ 63 แล้วจะทำครูบุตรใช้มาทุกอย่างเลยนะเกี่ยวกับผิวหน้าตัวเองพอมาใช้ตัวนี้บอกเลยว่าโอ๊ยมันเป็นทางลัดจริงๆแล้วก็เรื่องรายได้ด้วยนะคะบอกได้เลยว่าคุณสามารถสร้างรายได้เป็นหลักแสนนะ ขนาดทำไม่เป็นแล้วสามารถเป็นหลักล้านได้เนาะบอกได้เลยนะคะทักมาพูดคุยกันนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ